พนันออนไลน์ยังมีอยู่นะคะคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าเป็นเหยื่อพนันออนไลน์ไม่ใช่เพียงแค่สแกมเมอร์หรือว่าคอลเซ็นเตอร์เท่านั้นนะคะตำรวจภูธรภาค 8 ค่ะสนธิกำลังบุกทลายเครือข่ายเว็บพนันยูฟ่าเรดพร้อมกับมีการจับกุมผู้ต้องหาได้ 5 คน มีของกลางเป็นเงินสดและของกลางอีกหลายรายการนะคะเบื้องต้นพบเงินหมุนเวียนต่อเดือนไม่ต่ำกว่า 70 ล้านบาทค่ะ เงินสดกว่า 1,600,000 บาท เครื่องคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ แล้วก็รถยนต์หรู รถจักรยานยนต์ และอุปกรณ์อื่นๆ อีกหลายรายการ เป็นของกลางที่ตำรวจภูธรภาค 8 ยึดได้จากการเข้าตรวจสอบและจับกุมเครือข่ายเว็บพนันยูฟ่าเรดอยู่ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่บริเวณถนนเจ้าฟ้าตะวันออก ตำบลวิชิต อำเภอเมืองภูเก็ต ซึ่งเป็นบ้าน2ชั้นนะคะ และพื้นที่ต่อเนื่องด้านหน้าเป็นเต็นท์ขายรถ แล้วก็ยังมีการตรวจค้นจุดอื่นๆ อีกรวมทั้งหมด 6 จุดด้วยกัน จุดแรกในพื้นที่ตำบลวิชิตเป็นจุดใหญ่ที่สุด ได้ผู้ต้องหา 3 คน พร้อมของกลางเงินสดกว่า 1,600,000 บาท นอกจากนั้นยังมีการตรวจยึดรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์หรูอีกจำนวนหนึ่ง เพื่อทำการตรวจสอบ พร้อมกับของกลางอีกหลายรายการที่ใช้ในการกระทำความผิด เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือเป็นต้น จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีการกระทำผิดจริงนะคะ แล้วก็มีการตรวจค้นขยายผลในจุดอื่นๆ อีกอย่างน้อย 5 จุด และจับกุมผู้ต้องหาได้เพิ่มเติมอีก 2 คน
ซึ่งเว็บพนันนี้เป็นเว็บยูฟ่าเรดนะครับที่เราตรวจสอบนะครับ และพบว่ามีการกระทำความผิดจริงนะครับ จึงได้ทำการปิดล้อมและตรวจค้นนะครับ แล้วก็ในหลาย ๆ จุดนะครับ ตอนนี้นี่เป็นจุดใหญ่ที่สุดที่เราเข้าในจังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็อยู่ในระหว่างการสืบสวนขยายผลต่อไปนะครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีเลิศชายจำปาทองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 8 กล่าวนะคะว่าจากการสอบสวนอาจจะไม่ใช่มีเพียงแค่เว็บเดียวค่ะ แต่ว่ายังมีอีกอย่างน้อย 2 เว็บ และเฉพาะยูฟ่าเรดมีเงินหมุนเวียนเดือนหนึ่งเนี่ยค่ะไม่ต่ำกว่า 60 ล้านบาท ซึ่งถือว่าค่อนข้างมากพอสมควร แล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติม ซึ่งทั้ง 6 จุดเป็นเครือข่ายกัน แล้วก็รับหน้าที่แตกต่างกัน นอกจากการจับกุมเว็บพนันแล้วนะคะ ในพื้นที่ภาค 8 ยังมีการจับกุมการจำหน่ายปืนออนไลน์ได้อีกจำนวนหนึ่งด้วยค่ะ